ท่านเชตวัน เตือประโคนครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเชตวันเตือประโคนครับสสก้าวไกลปทุมธานีพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตเมืองลำสามแก้วและเมืองลาดสวายนะครับผมขอร่วมอภิปรายรายงานของคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับที่มีผลรายงานเล่มนี้ออกมารวมถึงมีเรื่องของข้อเสนอในการแก้ไขร่างพระราชบัญญัตินะครับประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเข้ามาในที่นี้ด้วยนะครับ ผมพิจารณาแล้วครับในเล่มนี้นะครับของท่านนะครับค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับเนื้อหาส่วนใหญ่และยินดีอย่างยิ่ง ที่จะร่วมลงชื่อนะครับสนับสนุนร่างนี้นะครับพร้อมมากครับ ปากกาในมือผมสั่นแล้วนะฮะตอนนี้ถ้าเสร็จแล้วก็สามารถ เอามาให้ผมร่วมลงชื่อได้เลย ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกพูดถึงข้อจำกัดพูดถึงปัญหาไปแล้วผมจะสนับสนุนในสองประเด็น ที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของการตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งและเรื่องการตัดสิทธิ์ในการออกเสียงเลือกตั้งรวมถึงอีกหนึ่งข้อสังเกตที่ผมจะฝากไปกับทางกรรมาธิการนะครับ เดี๋ยวจะพูดต่อไป เริ่มที่เรื่องที่หนึ่งครับเรื่องการตัดสิทธิ์การรับสมัครนะครับเลือกตั้ง ผมอยากจะยกสามตัวอย่างความผิดที่ทำให้ถึงขั้นต้องตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของบุคคลตามสไลด์เนี่ยนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งเรื่องกรณีที่ผู้บริจาคให้พรรคการเมืองเอาเงินนี้ไปกระทำการที่บ่อนทำลายความมั่นคงหรือพูดง่ายๆคือไปก่อการกบฏอะไรเนี่ยแหละครับ แม้มีโทษปรับมีโทษจำคุกแล้ว ยังมีการให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งด้วยนะครับ กรณีที่สองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในพรรคไปสนับสนุนส่งเสริมให้มีการก่อกวนวุ่นวงวุ่นวาย คุกคามความสงบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็มีโทษเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะปรับไม่ว่าจะโทษ จำคุกแล้วก็มีเรื่องของการให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเหมือนกันครับอีกกรณีหนึ่งที่ผู้เรียกรับยอมรับเงินทรัพย์สินเพื่อไปแต่งตั้งคนให้มีตำแหน่งทางการเมืองเพื่อไปให้มีตำแหน่งทางรัฐบริหารราชการแผ่นดินหรือ มีตำแหน่ง กับในหน่วยงานรัฐนะครับตรงนี้ก็มีโทษจำคุก สิบถึงยี่สิบ ปีและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งด้วยท่านประธานครับทั้งสามกรณี แม้จะมีโทษที่ศาลสั่งถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไปแล้วนะครับแต่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองสองห้าหกศูนย์นี้นะครับยัง ไม่ได้ระบุระยะเวลาว่านานเท่าไหร่ ก็ต้องขอบคุณที่ทางกรรมาธิการครับขอบคุณมากที่ท่านให้กรอบเวลาที่ชัดเจนนะครับคือทุกๆเรื่องที่ถ้าจะมีการตัดสิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้งนะครับคือไม่เกินห้าปีซึ่งก็ครอบคลุมระยะเวลาอายุสภาสองสมัยก็ได้สัดส่วนอยู่ครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องต่อมาครับ เรื่องของ สิทธิ์ในการออกเสียงเลือกตั้งของบุคคลที่ไม่ควรต้องตัดสิทธิ์ครับคือสิทธิ์ในการไปเลือกตั้งของคนมันไม่ควรถูกตัดครับการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งของประชาชนเป็นการกำหนดอนาคตของเขา ว่าอยากอยู่ในสังคมแบบไหนภายใต้นโยบายของพรรคการเมืองใดที่จะไปเป็นฝ่ายบริหารนะครับทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้นจริงอยู่ครับเขาอาจถูกตัดสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งไปแต่ก็ไม่ควรถูกตัดสิทธิ์ในการไปออกเสียง เลือกตั้งของเขาครับ จริงๆนี่ถ้ามีเวลาผมอยากจะชวนคิดต่อนะครับว่า พูดจริงๆก็คือว่ากรณีของพระสงฆ์กรณีของผู้ต้องโทษ ควรจะมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งด้วยหรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วพูดกันตรงๆพูดกันในความเป็นจริงก็คือว่าสุดท้ายแล้วพระภิกษุก็กินข้าวบ้านของประชาชนที่ทำมาหากิน นักโทษก็ต้องอยู่ในเรือนจำที่รับนโยบายจากกระทรวงยุติธรรมจากการบริหาร ของรัฐบาล กรณีนี้ผมก็มีอีกสามตัวอย่างที่จะยกมาให้เห็นด้วยครับหนึ่ง กรณีนายทะเบียนไปรวมเอาคนที่สมัครสมาชิกพรรคต่างๆมาโดยที่เจ้าตัวเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะไปเอาบัตรประชาชนเกณฑ์คนเข้ามาแล้วสมัครสมาชิกพรรคโดยเจ้าตัวไม่รู้เรื่องตรงนี้ไม่ควรมีการตัดสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งครับ มีโทษจำคุกมีโทษปรับอยู่แล้วไม่ควรตัดสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง กรณีที่สองครับกรณีที่บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปน่าจะเคยได้ยินกันนะครับทำตัวเหมือนพรรคการเมืองอย่างที่มีคนไปร้องพรรคอะไรนะฮะพรรคก้าวล่วงใช่ไหมครับพรรคไฟเย็นใช่ไหมฮะที่กกตเองก็มีการตรวจสอบแต่ก็ไม่ไปถึงความผิดแต่ถ้าจะมีความผิดตรงนี้จริงก็ควรแค่โทษจำคุกและโทษปรับไม่ควรต้องมีโทษการตัดสิทธิ์ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของเขา สามครับกรณีพรรคการเมืองรับเงินบริจาคเกินสิบล้านที่ไปตัดสิทธิ์นะครับไปตัดสิทธิ์การออกเสียงเลือกตั้งของหัวหน้าพรรคที่ไม่ได้รู้เรื่องเลย กรรมการบริหารพรรคด้วยนะครับแล้วตรงนี้นะฮะทั้งทั้งที่มีโทษสูงถึงหนึ่งล้านบาทแล้วและเงินบริจาคในส่วนที่เกินที่กำหนดนั้นนะครับให้ตกไปเป็นของกองทุนพัฒนาการเมือง นะฮะ ยังจะไปตัดสิทธิ์การเลือกตั้งของเขาอีกก็ไม่ควรครับไม่ควรที่จะมีการตัดสิทธิ์เลือกตั้งตรงนี้ ครับสไลด์ลงนะครับ ท่านประธานครับ อีกหนึ่งข้อสังเกตของผมที่อยากฝากผ่านท่านประธานไปถึงทางท่านกรรมาธิการที่พิจารณาในเรื่องนี้นะครับ และมีร่างแก้ไขนะครับพรบประมวลกฎหมาย ขออภัยครับพรบเอ่อ พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองออกมานะครับ ผมอยากจะถามท่านว่าท่านได้พิจารณาหรือไม่ครับว่าร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองสองห้าหกศูนย์นั้น มีบางบทบัญญัติมันมีบางมาตราที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญสองห้าหก หกสิบ ดังนั้นครับแทนที่จะเป็นเพียงแค่การแก้ไขบางทีผมเห็นว่าท่านอาจต้องยกเลิกไปเลย ด้วยเหตุแห่งการขัดรัฐธรรมนูญนั้น ผมกำลังพูดถึงเรื่องการให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคการเมืองที่ปรากฏอยู่ในพรบประกอบรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ครับ ท่านประธานครับรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดจะขัดหรือแย้ง กับรัฐธรรมนูญมิได้ ในหมวดศาลรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบ สองหนึ่งศูนย์พูดเรื่องหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญไว้ดังนี้ครับ ขออภัยผมมองไม่เห็น มองไม่เห็นอยู่ดี เออหนึ่งครับพิจารณาวินัยวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือร่างกฎหมายสองพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐสภาคณะรัฐมนตรีหรือองค์กรอิสระและสามหน้าที่และอำนาจอื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ จะเห็นว่าทั้งสามข้อนี้ครับไม่มีหน้าที่และอำนาจ เรื่องยุบพรรคการเมืองที่ให้กับศาลรัฐธรรมนูญเลยและในข้อสามที่บอกว่าอำนาจอื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับพลิกดูรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกมาตราแล้วก็ไม่มีเรื่องพรรค ยุบพรรคการเมืองอยู่ในนั้น นะครับสไลด์ลงได้เลยนะครับการมีคำสั่งยุบพรรคการเมืองจึงเกินขอบเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ขัด กับรัฐธรรมนูญหรือไม่ผมอยากให้กรรมาธิการไปพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยเพราะถ้าขัดครับเราก็อาจต้องตัดบทบัญญัติที่ให้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคการเมืองนี้ออกไปไอ้แหมนะครับผมก็ไม่อยากที่จะคิดเสนอให้มีใครส่งเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับคงย้อนแย้งคงแปลกพิลึกศาลจะตีความอย่างไรครับกับกฎหมายฉบับนี้ที่เคยสั่งยุบพรรคการเมืองมาแล้วถึงสองพรรคคือพรรคไทยรักษาชาติและพรรคอนาคตใหม่รวมถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ท่านก็กำลังจะมีคำวินิจฉัยพรรคก้าวไกลด้วยหรือหากจะนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับมีการยุบพรรคการเมืองทั้งหมดไปแล้วสามสิบสามพรรคมี คนที่ถูกแบนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยสี่สิบเก้าคนสุดท้ายแล้วครับท่านประธานผมก็อยากจะย้ำว่า ไม่ควรมีใครหรือองค์กรใดมายุบพรรคการเมือง ที่มาจากเจตจำนงของประชาชนได้อย่างง่ายๆถ้าจะมีนะครับ ถ้าจะมีการยุบพรรคการเมืองก็ควรเกิดจากการที่ไม่มีใครเลือกพรรคการเมืองนั้นไม่มีคนสนับสนุนพรรคการเมืองนั้นอีกต่อไป ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เรานักการเมืองคนที่สังกัดพรรคการเมืองต้องช่วยกันสนับสนุนรายงานฉบับนี้ช่วยกันลงชื่อในร่างแก้ไขพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองที่ท่านอาจจะกลับไปแก้ไข ในแบบที่ผมเสนออีกสักเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ